สวัสดีค่ะซินเจียยูอีซินนี้ฮั่วไช้นะคะเฮงเฮงรวยรวยปังปังสำหรับตรุษจีนปีนี้นะคะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินนะคะ สนามกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิตนะคะ ถนนคอนกรีตกว้าง สิบสอง เมตรนะคะ ขอบอกเลยนะคะว่าที่ดินของเรานะคะ ติดถนนคอนกรีตทุกแปลงค่ะ ด้านหลังติด lake ติดน้ำทุกแปลงติดกรีนกอล์ฟนะคะ วิวสนามกอล์ฟค่ะ มีความเป็นธรรมชาติ มีความเป็นส่วนตัวนะคะเนี่ยค่ะอากาศดีโอโซนดีค่ะ ต้องที่สนามกอล์ฟนอร์เทิร์นนะคะ แปลงที่ สิบเจ็ด นะคะ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ตารางวาค่ะ เริ่มจากหมุดนี้เลยนะคะ ตอนนี้เปิ้ลมารีวิวอยู่หน้าแปลงนะคะ ด้านหลังนะคะ ติดกรีนกอล์ฟค่ะ คนกำลังตีกอล์ฟอยู่นะคะ ด้านหลังติดทั้ง lake ทั้งกรีนกอล์ฟนะคะ เนี่ยค่ะ แปลงที่ สิบเจ็ด นะคะ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ตารางวานะคะ ซื้อที่ดินของเรานะ ซื้อได้ทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะคะ ซื้อสดโฉนดเราพร้อมโอนนะคะ ขอบอกนะคะว่าโฉนดพร้อมโอนนะคะ ซื้อผ่อนก็ผ่อนกันยาวไปได้เลยนะคะ สามถึงห้า ปีนะคะสำหรับสนามกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิตวางเงินดาวกับเราแค่ ห้าหมื่น บาทนะคะ เข้าทำสัญญานะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินได้เลยนะคะ ของเรามีทั้งเงินผ่อนและเงินสดเงินสดนะคะ ท่านชอบแบบไหนเงื่อนไขไหนมาคุยกับเปิ้ลได้หมดเลยนะคะสำหรับที่ดินทุกๆ แปลงที่เปิ้ลขายนะคะจะซื้อสดซื้อผ่อนหรือมีเงื่อนไขแบบไหนนะคะ มาคุยกับเปิ้ลเลยค่ะ คุยกับเปิ้ลได้ทุกเงื่อนไขเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้จะมาจุดหมุดสิ้นสุดของแปลงที่ สิบเจ็ด นะคะ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ตารางวานะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพาไปดูด้านหลังนะคะ ของแปลงที่ สิบเจ็ด นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยตอนนี้เปิ้ลมารีวิวสดๆนะคะทางที่นี่เปิ้ลขอบอกเลยนะคะว่าสนามกอล์ฟนะคะ เขามีมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยสูงมาก เปิ้ลจะบอกให้เลยนะคะว่าสูงมากนะคะ มาการเดินทางก็แสนจะสะดวกสบายนะคะ เข้าได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ท่านจะมาทางพหลโยธินกมที่ ห้าสิบแปด ก็ได้ค่ะ หรือท่านจะมาทางเลียบคลองระพีพัฒน์นะคะ ก็จะมาเข้าที่ด้านหลังของสนามกอล์ฟนอร์เทิร์นนะคะเนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะ นี่คือแปลงที่ สิบเจ็ด นะคะ แปลงที่ สิบเจ็ด นะคะ เปิ้ลมารีวิวให้ดูสดๆอยู่หน้าแปลงที่ดินเลยนะคะ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ตารางวา ด้านหลังติด lake นะคะ ด้านหลังติด lake ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะคะ สาธารณูปโภคที่นี่ค่ะ พร้อมมากค่ะ ไฟฟ้าน้ำประปา คูระบายน้ำนะคะ พร้อมค่ะ ที่ดินก็มีการปรับถมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นอกจากว่าท่านอยากจะปรับถมเพิ่มให้มันสูงเนี่ยค่ะ ท่านอาจจะต้องมาถมแต่ที่ดินตรงนี้ก็คือสามารถสร้างบ้านได้เลยนะคะแน่นปึ๊กแน่นปึ๊กเปิ้ลขอบอกเลยค่ะว่าที่ดินตรงนี้แน่นมากนะคะ เพราะว่ามีการปรับถมไว้นานแล้วนะคะนะคะ แปลงที่ดินพรีเมียมของเรานะคะ เนี่ยค่ะเปิ้ลมารีวิวอยู่ที่แปลงที่ สิบเจ็ด นะคะ เนี่ยค่ะนี่คือด้านหลังที่จะเข้ามาทางเลียบคลองระพีพัฒน์นะคะ นี่คือแปลงที่ สิบเจ็ด นะคะ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ตารางวานะคะ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ เดินมาถึงด้านหน้าแล้วนะคะ รีบทักเปิ้ลมาเลยนะคะ ที่ดินของเราเหมาะสำหรับสร้างบ้านค่ะ บ้านที่อยู่อาศัยบ้านพักผ่อนหย่อนใจนะคะ บ้านพักตากอากาศ หรือท่านจะสร้างคฤหาสน์เวอร์วังอลังการแบบหลังนั้นก็ได้เห็นไหมคะนะคะคฤหาสน์นะคะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับแปลงที่ดินแปลงที่ ยี่สิบเอ็ด ของเรานะคะ ตรงนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ บรรยากาศที่นี่ดีค่ะ โอโซนดีค่ะ ธรรมชาติสุดๆค่ะ ใครที่ชอบความเป็นส่วนตัวความเป็น private นะคะ ความเป็นธรรมชาตินะคะ ความเงียบสงบนะคะ ไม่มีความวุ่นวายต้องสนามกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิตเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ท่านต้องมาหาที่อยู่อาศัยแบบนี้แล้วนะคะ เพราะว่าในเมืองกรุงแออัด ฝุ่นควันเยอะเชื้อโรคเยอะแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ดินของเปิ้ลซื้อได้ทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะคะ คุยกับเปิ้ลได้เลยค่ะ ทุกเงื่อนไขเลยนะคะ รีบทักเปิ้ลมาเลยนะคะ เพจขายที่ดินนะคะ Facebook นะคะเปิ้ลนักขนันนะคะเบอร์โทรศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า แปด สาม ศูนย์ เก้านะคะเฟซเอ่อยูทูบเปิ้ลนะคะ เปิ้ลขายที่ดินค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เปิ้ลลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ